สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ผมพาพี่น้องมาเบิง แท้งน้ำของ กระทรวงพลังงานครับ เป็นโครงการสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เป็นกลุ่มครับจัดกลุ่มมันเฮ็ดขึ้นมาเพื่อที่ได้แท้งน้ำมาแท่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับที่อยู่กันตามนี้นะครับ เป็นกลุ่มของนางนุรักษ์จินสมนะครับ ตำบลหนองฮีอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สนับสนุนงบประมาณกันโดยกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานกระทรวง พลังงานนะครับ งบปี 62 นะครับ เป็นใดนะครับ เบื้องนี้กองนี่ครับเบื้องไปนะครับ ผมพายเบื้องครับ น่าจะหลายหมู่บ้านน่าจะได้โครงการนี้ ไปแล้วนะครับให้เป็นกลุ่มหน้าละแวกนี่ก็ บ่เกินกิโลหนึ่งครับ บ่เกินกิโลหนึ่งได้ต่อท่อน้ำ นี่ครับ ต่อท่อน้ำไปขนาด2 นิ้วนะครับ เบิ่งครับนี่ปั๊มอยู่นี่ นี่เป็นปั๊มที่เจาะบาดาลลงไปนะครับ เจาะบาดาลลงนี้ จากนั้นก็น้ำชุดขึ้นไปถึงนี้นะครับ ชุดไปทั้งแท่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นแท่งเก็บน้ำ ยามใส่กับแบ่งกันใส่นะครับ แบ่งกันใส่หน้าหนีไปใส่เปิดไปหน้าหนีเปิดไปแบ่งกันนะครับ นี่มิเตอร์ น้ำพร้อมนะครับ เบิ่งว่าใส่น้ำเท่าใดแต่ละมือนะครับ เอาไว้แต่ใส่ไว้อาบไว้ใส่สอยนะครับไว้ให้งัวให้หยังนะครับ บ่ได้เปิดให้เกษตรโดยตรงนะครับ ว่าไปเบิ่งมันจะมีเจ้าของหน้าคือนับเลยครับ1หน้า1 2หน้า2 3หน้า3 3หน้า นี่ครับมี3หน้า แบ่งกันไปครับนี่ แบ่งทอออกไปผู้ใดอยากใส่น้ำก็ ไปที่ใส่มาเปิดว่าวเอาเปลี่ยนกันใส่ ตอนนี้ใส่ไป2หน้าหน้าหนึ่งปิดไว้เพราะน้ำมันความจุนี่มันน่าสิทันพอดีนะครับ แต่ผมบ่แน่ใจว่าจะคิวนะครับ บ่ได้ถามไอ้เจ้าพ่อเบิ่งพ่อไว้ บ่รู้ว่าจะคิวกันนะครับ รอบนี้ก็ปลูกผักไว้นะครับ ปลูกผักมะเขือตะไคร้ไว้นะครับ เบิ่งแผงโซล่าเซลล์ครับ นี่แผงอยู่นี่นะครับ ตัวแผงนี่ก็ นี่นับเลยครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10แผงนะครับ แผง10แผง นี่เนมเพจ250 วัตต์ นะครับ250 วัตต์ นี่เนมเพจตามนี้เลยครับ37 โวลต์ นี่ เพจนะครับ 10แผงเลยครับโอ้ ระบบใหญ่นะครับระบบใหญ่เลยนี่ก็เป็นตู้ control นี่นะครับ โซล่าปั๊ม ไดนี่ครับ นี่ซื้อยี่ห้อครับ ตู้คนว่าติดตั้งให้นะครับ
พ่อ
ที่พ่อถ่ายวิดีโออยู่ลูก แป๊บหนึ่งเด้อ
อีหลาเป็ดไรเด้
โอเคโอเคเดี๋ยวพ่อถ่ายก่อนอย่าปากเด้อเงียบๆนี่นะครับ
อ
ก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ รีวิวคร่าวๆก่อนนะครับ
พ่อเอาดอกไม้ให้เด้อ
จ้าโอเคเดี๋ยวพ่อถ่ายก่อน
โอเค
นี่นะครับ
เปิด
รีวิวแบบ บ้านๆให้เบิ่งก่อนนะครับเดี๋ยวความ ข้อมูล โดยละเอียดก็นี่เดี๋ยวมาถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับ เอาไปข้อมูลคร่าวๆให้เบิ่งก่อนนี่ครับแผง ตั้งแล้วก็เป็นเฮ็ดกรงเหล็กให้เลยนะครับ ติดตั้งนะครับ
แม่ที่ไหนเก็บตัดไม้
ลูกสาว
ว่านะ
สวัสดีค่ะกันสวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะ นี่นะครับ ปลูกผักไว้ผมมาเก็บผักพอดีนะครับก็เลยถ่าย ให้เบิ่ง ในทุ่งนาผมเองนะครับ ผักอีตูไทย
พักไปดิ
นี่ก็ ต้นไหลต้นกกใบสารของเขาครับ มีน้ำเนี่ยหดน้ำไปเบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะหดน้ำ ให้ตู้ไทย ของแท้
มันไม่เห็นหนังอ่ะ
หอมเป็นหอมนะครับ
นี่
นี่ครับตะไคร้ มันบ้านเขาเก็บตะไคร้กลับบ้านน้ำ เขีย เห็นปะ
ที่ตรง
กำลังปลูกบักพริกปลูกบักพริกไว้นะครับบักพริกบักเขือ นึ่งบักเขือได้หลายเบื้องถุงไป บักเขือพันธุ์นี่ครับปลูกไว้ออกหน่วยดีดีพี่น้อง เก็บได้ถุงบักใหญ่ล่ะ ใส่มาเบื้องแน่บักเขือ พี่ เบิ้งเบิ้งเบิ้ง พี่น้อง โอ้ย ยังไงผลพลอยได้จากมีน้ำประปานะครับ ขอบคุณสำหรับโครงการดีๆอย่างสี่นะครับ ที่มีให้ พี่น้องเกษตรกรได้ใส่ซอยในน้ำนะครับ ว่าน้ำหัวใจหลักในการเกษตรนะครับ เดี๋ยวผมไปขออนุญาตไปหดน้ำมันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาพี่น้องไว้พอส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสวัสดีครับ